สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งเรื่องราวของนักกีฬาไทยและก็โค้ชชาวไทยของเราในต่างแดนมาอัปเดตให้รับฟังกัน กับควันหลงหลังศึกวอลเลย์บอล Lienvietpostbank 2022 รอบแรกนัดสุดท้าย ที่อรอุมาสิทธิรักษ์ลงทำศึกสายเลือดด้วยการพาทีม Kinh Bac Bac Ninh เจอกับสโมสร Duc Giang Hanoi ที่นำทัพโดยกุนซือชาวไทยอย่างโค้ชเต้เผด็จศึก วรรณโชติ โดยก่อนเกมแมตช์นี้เนี่ยทั้ง2ทีมก็ต่างมีผลงานชนะรวดมา2แมตช์แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในเกมนี้มันจึงเป็นการแข่งเพื่อแย่งตำแหน่งที่1ของกลุ่มกัน ซึ่งสุดท้ายเป็นทางฝั่งของทาง Duc Giang Hanoi ของโค้ชเต้ที่เป็นฝ่ายพลิกกลับมาชนะได้3-1 เซตแม้ว่าทีม Kinh Bac Bac Ninh จะออกสตาร์ทได้ดีกว่าแล้วขึ้นนำไปก่อน 1-0 เซตก็ตามที ซึ่งจากผลการแข่งขันที่ออกมาแบบนี้ก็ได้ทำให้ทางดึกซางคว้าแชมป์กลุ่มเข้าไปพบกับทีมนินบินในรอบรองชนะเลิศ ในขณะที่ทีม Kinh Bac Bac Ninh ของออนุมาต้องเข้าไปพบกับทีมเต็งหนึ่งของรายการนี้อย่างทองติน โดยหลังเกมแมตช์นี้เนี่ยแม้ว่าทีม Kinh Bac Bac Ninh จะต้องพบกับความปราชัยแต่ว่าทางสื่อลูกยางของ Vietnam ก็ได้มีการชื่นชมผลงานของออนุมากันอยู่พอสมควร โดยสื่ออย่างเก็ตหน่อย Bong Chuyen ได้ยกให้ออนุมาเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่มีผลงานที่โดดเด่นในเกมนี้ ในขณะที่อีกสื่อหนึ่งอย่างทัพจี Bong Chuyen ก็ได้มีการกล่าวถึงผลงานของออนุมาและก็โค้ชเต้ในแมตช์นี้ด้วยว่า สำหรับทีม Kinh Bac Bac Ninh ออนุมานั้นยังคงเป็นตัวรุกหลักของทีม เธอในวัย 36 ปียังคงแสดงให้เห็นถึงประสบการณ์ของเธอที่ในบางครั้งไม่จำเป็นต้องใช้แรงมากแต่เธอใช้เพียงแค่ข้อมือที่ยืดหยุ่นของเธอก็ยังช่วยให้ออนุมาทำสกอร์ผ่านกำแพงผู้เล่น Vietnam ได้ แต่ทีม Kinh Bac Bac Ninh นั้นมีเกมรับที่อ่อนแอเกินไป ทีมดึกซางนั้นจึงสามารถทำได้ดีกว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการบล็อกการโจมตีทางด้านข้างของ Kinh Bac Bac Ninh ในขณะที่ทางด้านของโค้ชชาวไทยนั้นเขาดูจะเริ่มเข้ากันกับทีมดึกซางเคมิคอล ฉันพนันได้เลยว่าถ้าพวกเขามีอีกหนึ่งผู้เล่นในตำแหน่ง OP ที่มีคุณภาพเพิ่มเข้ามาสู่ทีม ทีมดึกซางในปีนี้จะต้องน่าจับตามองในรายการชิงแชมป์แห่งชาติแต่ตัวเซตหลักยังคงต้องการเวลาอีกสักหน่อยในการฝึกซ้อมเพื่อความแน่นอนที่มาก ซึ่งนอกจากทางสื่อของ Vietnam ที่ได้มีการกล่าวถึงออนุมาและโค้ชเต้แล้วทางแฟนลูกยางในบ้านเขาเองก็ได้มีคอมเมนต์ชื่นชมทั้งนักกีฬาและก็โค้ชชาวไทยของเรากันอยู่ไม่น้อยด้วยครับอย่างแฟน Vietnam คนแรกนี้ได้มาโพสต์ถึงออนุมาหลังเกมแมตช์นี้ว่า ทีม Kinh Bac Bac Ninh แพ้กับดึกซาง1-3 เซต ทั้ง2ทีมฉีกกระโปรงของกันและกัน ออนอุมาในวัย 36 ปีต่อสู้ได้ดีเลย ส่วนคนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมถึงเธอด้วยว่า ออนอุมาเนี่ยยังคงมีความเฉียบขาด แค่น่าเสียดายที่การผ่านบอล2ของทีม Kinh Bac Bac Ninh นั้นมันแย่ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ตัวเซตของทีม Kinh Bac Bac Ninh เนี่ยแย่มาก แต่ถึงแม้จะไม่ได้ผ่านบอลในระดับที่มันเหมาะสมกับออนอุมา แต่เธอก็ยังคงสามารถทำได้ดี ซึ่งคนต่อมาจึงได้มากล่าวเสริมถึงเธอว่า ออนอุมาเนี่ยยังคงมีคลาสมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้แสดงมุมมองถึงการจ้างผู้เล่นต่างชาติอย่างออนอุมาไปร่วมทีมว่า ถ้าคุณต้องการให้ Vietnam นั้นพัฒนา คุณก็ต้องมีผู้เล่นต่างชาติคุณภาพแบบนี้เพื่อการแข่งขันที่มันแข็งแกร่ง ส่วนคนต่อมานี่เขาไม่ได้มาคอมเมนต์ถึงผลงานในสนามของออนอุมาครับ แต่ได้มาคอมเมนต์ถึงความเป็นที่นิยมของเธอด้วยความประหลาดใจว่า การปรากฏตัวของออนอุมาในการแข่งขันรายการ Lienvietpostbank เนี่ยได้รับความสนใจอย่างมากจากแฟนชาวไทย มันมีความคิดเห็นของชาวไทยในการถ่ายทอดสดบน YouTube อย่างล้นหลามเลย ต้องใช้เวลานานเลยกว่าจะหาความคิดเห็นของแฟน Vietnam เจอ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า แฟนชาวไทยเนี่ยเต็มไปหมดเลย ออนอุมานั้นคือความภาคภูมิใจของพวกเขา ในขณะที่คนต่อมาก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ฉันดูทีม Kinh Bac Bac Ninh เล่นก็เพราะว่าออนอุมาเลย ส่วนคอมเมนต์ต่อมาของชาว Vietnam เนี่ยได้มาบ่นถึงบางข้อความของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่ได้ชมการถ่ายทอดสดเกมคู่นี้ว่า แฟนชาวไทยที่ toxic เนี่ยได้สาปแช่งตัวเซตของทีม Kinh Bac Bac Ninh กันได้อย่างเลวร้ายมาก แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาตอบกลับว่า มันโอเคเพื่อน พวกเขาสาปแช่งมันก็ถูกต้องแล้ว เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็ได้มากล่าวถึงเรื่องนี้ด้วยว่า ผ่านบอลขึ้นหลังคาให้กับสาวในวัย 36 ปีแบบนั้น การที่โดนด่ามันก็เหมาะสมแล้ว ส่วนคนต่อมาก็ได้บ่นเพิ่มเติมถึงเรื่องนี้ด้วยว่า บอล2มันแย่มาก จะสามารถตีได้อย่างไร ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงข้อจำกัดในการทำแต้มในเกมนี้ของทีม Kinh Bac Bac Ninh ว่า ในเกมนี้เมื่อออนอุมานั้นต้องไปอยู่ในแถวหลัง มันก็จะจบกันเลย ไม่มีใครที่จะสามารถทำสกอร์ได้ ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเพิ่มเติมต่อไปว่า มันต้องยอมรับนะว่าออนอุมานั้นได้แบกรับภาระมากเกินไป ส่วนคนต่อมาก็มองถึงผลงานของทีมในเกมนี้ด้วยว่า ทีม Kinh Bac Bac Ninh ในแมตช์นี้แย่ในทุกๆตำแหน่งและก็ทุกๆผู้เล่นยกเว้นแค่เพียงออนอุมา บอล2นั้นสยองขวัญ ส่วนบอลแรกของลิบก็อ่อนแอ คุณคิดว่ามีใครที่มันโดดเด่นบ้าง ส่วนหลังจากนี้เนี่ยผมจะขอพาทุกคนไปดูมุมมองของแฟน Vietnam ต่อการคุมทีม Duc Giang Hanoi ของโค้ชเต้กันบ้างครับ ที่คนแรกนี่ได้มองว่า Duc Giang Hanoi เนี่ยเปลี่ยนโค้ชแต่ว่าไม่มีสิ่งใดที่เปลี่ยนจากเกือบ1ปีที่ผ่านมา พวกเขาแค่จำเป็นที่จะต้องหาผู้เล่นที่ดีเข้ามาเท่านั้นมันจะประหยัดเงินกว่า แต่ว่าจากตรงนี้คนต่อมานั้นมีความคิดเห็นในมุมมองที่ต่างออกไปครับว่า ฉันคิดว่าการจ้างโค้ชชาวไทยเนี่ยมันมีความแตกต่างที่มากในวิธีการเล่นนะทูลินนั้นได้พัฒนาขึ้นมามากตัวเซตก็ดีขึ้นด้วยเช่นกัน ซึ่งก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็มองว่าทูลินนั้นดีมากเลยการเลือกอาจารย์ที่ถูกต้องและทีมที่เหมาะสมมันจะพัฒนาได้อย่างแน่นอน ส่วนคนต่อมาก็มองทีมดึกซางในยุคของโค้ชเต้ด้วยว่า ดึกซางเนี่ยก็เปลี่ยนแปลงไปมากนะทูลินทำงานหนักขึ้นและตำแหน่งอื่นๆก็ดู active ขึ้นมากด้วย สิ่งที่มันดูมีประสิทธิภาพที่สุดมันคือการเล่นของตัวเซตที่มีสไตล์ของไทย ซึ่งคนต่อมาก็ได้กล่าวเสริมถึงมือเซตของดึกซางนี้ด้วยว่า ตัวเซตของทีมดึกซางเนี่ยผ่านบอลได้ค่อนข้างดีเลยเมื่อเวลาผ่านไปอีกหน่อยเธอจะต้องแข็งแกร่งมาก ส่วนคนต่อมาก็กล่าวถึงเธอด้วยว่า เธอเนี่ยดูเหมือนกับโสระยาเลยแต่แน่นอนว่าคลาสนั้นยังไม่ได้ดีเท่ากับโสระยา ส่วนคนต่อมานี่ก็กล่าวเพิ่มเติมว่าโค้ชชาวไทยทำได้ตรงเป้าตัวเซตมีผลงานที่ดีการตีจากตำแหน่งที่4เพื่อหนีสิ่งกีดขวางก็ทำได้ดี ค่อนข้างเจ๋งเลย ส่วนคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงทีมของโค้ชชาวไทยว่า ทีมดึกซางเนี่ยมีความสม่ำเสมอมากขึ้นและทีมก็มี squad ที่ลึกยิ่งขึ้นด้วย สิ่งที่พวกเขาขาดคือความเชื่อมโยงกันระหว่างการส่งบอลของตัวเซตกับผู้เล่นในสนาม นี่มันคือทีมที่น่าจับตามองจะคอยดูพวกเขาพบกับทีมท้องถิ่นในรอบชิงชนะเลิศ ครับนั่นก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่ผมได้เก็บรวบรวมมาอัปเดตเล่าสู่กันฟังกันในคลิปนี้โดยเกมนัดต่อไปในรอบรองชนะเลิศจะทำการแข่งขันกันในวันศุกร์ที่ 21 ตุลาคมนี้ ก็มารอเชียร์ทั้งโค้ชและก็นักกีฬาไทยของเราไปถึงรอบชิงชนะเลิศไปด้วยกันครับจะต้องเจอศึกหนักกันทั้ง2ทีมเลย แต่สำหรับในคลิปนี้ผมเองก็คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ